ดือน นะครับ เดือนเดียวนี่แหละนะครับ พี่หนูสวัสดีครับนะครับ สวัสดีพี่หนูครับ ครับน้องชายสวัสดีครับพี่หนูครับนะครับ ผมยายโฉมดีจ้า love love ช่างตุ้ยนะครับ ผม นะครับ พี่หนูเราผู้หญิงต้องแกร่งนะครับ ผมแกร่งสมชื่อจริง ๆ นะครับ ผมสุดยอดพี่สาว
อยู่ไกลใช่หรอ
นะครับ ผม <laughs> ขอบพระคุณนะครับ เขาไปเอาอะไรกันครับ อ๋อครับ นะครับ ก็อยู่กันประมาณ สามสิบสี่สิบ คนช่วยกันนะครับ ประมาณ สามสิบ กว่าคนแหละนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันโอ้โหเมื่อวานนี้เทแข่งฝนกันโอ้โห นะครับ ผมสุดยอดจริง ๆ นะครับ เจ๊ตุ๊กนะครับ ผม love love น้ำอ้อย love love จากพี่หนูครับนะครับ สวัสดีคุณสาวแกรงนะครับ ผมสุดยอดแล้วน้องยายชมเนาะ นะครับ ผมรู้จักกันมาก็เป็นปีกว่าแล้วนะครับ ผมตั้งแต่ผมเข้ามา ย่ามกายเข้ามาอยู่ใน YouTube เราเนี่ยนะครับ ผม รู้จักกันแล้วก็อบอุ่นนะครับ ผมอยู่ใน YouTube เราเนาะนะครับ ผม
เอาเลยมากินข้าวป่ากันวันนี้
มีแต่ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม
ยายอ้วน
ผู้ใหญ่ใจดีน่ารักทั้งนั้นนะครับผมแตงช้าง
ยายปาง ตะอ้วน
love love นะครับผมจากพี่หนู
แล้วก็คุณหมอ มากินข้าวป่ากันตามหลวงปู่ก็จะมากินข้าวป่ากัน
ผู้หญิงต้องแกร่ง นะครับ
เรามาบุญสัญจร บุญสัญจรตั้งวัดนู่นวัดนี้ทำนู่นทำนี่ทำไป แต่จริงของพระพุทธเจ้าของ
เอาไปเอาน้ำเด้อน้ำขวด น้ำขวดเขาให้มาสี่ขวด
เทพใจเทวาบุรพมหากษัตริย์วัดของพระพุทธเจ้า ทำไว้
หากินน้ำก่อน
ไปไปกินน้ำ อันเพิ่มอัน น้ำตาลสักหน่อยนึง มันละลาหลายบางทีมันขาดน้ำตาลได้ร่างกายก็ได้ <laughs> ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ คนทำโรงครัวก็ทำนะครับ ผมคนเทก็เท จ้า ทำกับข้าวไว้เลี้ยงกันนะครับ นี่นะครับมัน มันอบอุ่นด้วยสายทานน้ำใจสายทานบุญเนาะนะครับ อ๋อ เดี๋ยวนะ ตอนเช้ามาผมก็มีหน้าที่เนาะนะครับ รับจัดจัดแต่งชุดพานดอกไม้นะครับ จัดแต่งนะครับ เก็บดอกไม้มานะครับ
กินน้ำเขาอิสาดีกว่า
โอ้ตัวที่ฉาใช่ไหม
เดี๋ยว น้ำน้องเจน้ำแดงเนี่ย ไม่จริง ยี่สิบบาท
เฮ้ยเป็นยังวะ อาสิได้เป็นพญาก็บ่ได้เป็นนะเขา
อันสรุปแล้วสั่งปูนเพิ่มบ่
ย่ามมัน
สั่งบ่
อะไร
ได้สั่งปูนเพิ่มบ่
อืม อืม
อืม ผสมเองก็เยอะๆได้แล้ว
แอล นี่ถ้าหมดแล้วนี่เอาเอานี่เอาไหม หรือจะเอาตรงนี้เอาทางฝั่งนี้ไหมนี่หรือ
เพราะว่าสังเกตดูว่ารถรถเครนยังไม่กลับนะครับ
เอามาเอามา
ถ้ารถเครนกลับแล้วก็คือไม่สั่งเพิ่มแล้วตอนนี้สั่ง
เอออันอันนั้นมาเอาใส่มาพอแตะจังหน่อยเป็นมงคลแล้วค่อยเอาไปเก็บ
สั่งปูนมาเพิ่ม
ยิงความรู้สึกไปเอาเห็นด้วยตาไปได้ไหม
ฉันว่าเห็นเจ้าปากกับมีมี แล้วมักใหญ่ๆของใหญ่มักของใหญ่
เรา ถวายมันถวายหลายอย่าง
เพราะมันนะคิดใจ
เออ ลงน้ำไป
<chuckles>
เขาจะได้หุงเลี้ยงสั่งโบสถ์นี่
เออ ฉันมักของใหญ่ คอกูยังเกลียดยังชังมันอยู่
บ้านยายร้อนค่ะ
สั่งโบสถ์น้อย
อ้าวใช่ไหมยาย
เนาะป่าเนาะ
อันนี้มันเป็นวัดป่ายาย ยายโฉมร่มรื่นนะครับ แดดก็มีนะครับแต่เข้ามาข้างในนี่น่ะหนาวนะครับ
อะไรที่ใหญ่ๆชอบ
เย็นจนแบบ อื้อฮือ นะ มีแต่ร่มไม้ อย่างเงี้ยครับ แล้วฝนตกเนาะ ดิน ดินมันชื้นนะครับยาย ดินมันชื้น ต้นไม้ก็ไม่ให้แดดลงมาถึงข้างล่างเนาะ มันก็เย็นนะครับผม สบายนะครับ แต่ถ้าวันไหนที่ลมไม่เข้านะครับผม สงัดลมมันก็จะอบ ๆ อยู่นะครับ อบ ๆ อยู่ เขาเรียกอบ อบอ้าวเนาะ บ้านเราเรียกอบอ้าว มันอ้าวอะนะ มันอ้าว <chuckles> มันอบอ้าว ก็ไม่แน่ใจว่าช่วงนี้ผมไม่ได้ดูพยากรณ์อากาศเนาะ เอ๊ะ น่าจะพยากรณ์อากาศนี่ผมว่าพายุน่าจะห่างเนาะช่วงนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่ไหมนะครับ ผมจนกับงานครับ เช้าก็มาแต่เช้ากันนะครับ ดูแลซักผ้านะครับผม ซักผ้านะครับผม ดูแลแม่แล้วนะครับผม นะครับ ดูแลแม่เสร็จแล้วผมก็รีบออกมากันนะครับ ค่ำนู้นแม่เข้าที่นอนแล้ว ผมยังกลับถึงบ้านไง <chuckles> เมื่อคืนนี่ก็ โอ๊ย นะครับผม สนุก พี่วีโว่ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับพี่วีโว่ครับ นะครับผม นะครับ หัวใจ
จอมยุทธจอมยุทธ
นะครับ บวก บ